เดินไม่ได้เหลือตัวคนเดียวในห้องเช่า ล่าสุด เนตรดาว นภาพรรณ อดีตดาราหนังดัง ถูกตัดขา ลูกทิ้งให้อยู่ลำพัง ก่อนหน้าเมื่อกลางปี 2563 จากกรณี ‘ท็อป บิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ และ ‘คุณไทด์ เอกพันธ์ บรรลือฤทธิ์ ลงพื้นที่เดินเคาะประตูบ้านเพื่อมอบเงินช่วยเหลือให้กับครอบครัวในชุมชนแออัดที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ในช่วงนี้ โดยหนึ่งในนั้นคือป้าอ๊อดหรือนางวีณา สวนอิ่มวัย 67 ปี หรือที่ใครหลายคนรู้จักกันในวงการภาพยนตร์ เนตรดาว นภาพรรณ ซึ่งเจ้าตัวเคยเป็นอดีตนักแสดงภาพยนตร์สมัยก่อน มีชื่อเสียงจากผลงานเรื่องแม่ศรีไพร เป็นภาพยนตร์ไทยที่ออกฉายในปีพุทธศักราช 2514 กำกับโดยวิจิตร คุณาวุฒิ สร้างจากบทประพันธ์แนวชีวิตเรื่องธาตุดิน อาศัยอยู่ในชุมชนดังกล่าวมานาน จากเดิมที่เคยอาศัยอยู่แถวอารี ซึ่งที่ผ่านมาอาศัยอยู่ลำพังเพียงคนเดียว แม้ว่าจะมีลูกสาวหนึ่งคนที่เคยเลี้ยงดูตนมาตลอด คอยให้เงินเดือนหนึ่งประมาณ 3-4,000 บาทต่อเดือน แต่หลังจากมีสถานการณ์ ลูกสาวที่อาศัยอยู่กันคนละที่ก็ขาดการติดต่อ ไม่ยอมส่งเงินหรือแม้กระทั่งมาดูแล หลังจากเป็นข่าวก็มีคนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือมากมาย หนึ่งในนั้นก็คือนักแสดงสาวปูไปรยา โดยเธอได้ทราบข่าวและต่อสายตรงจากต่างประเทศถึงตัวแทนของเธอ ให้นำเงินไปมอบให้กับเนตรดาว นภาพรรณ ซึ่งตัวแทนของเธอก็ได้โพสต์ข้อความหลังจากไปมอบเงินว่า แม่มีพัดลมหนึ่งตัว เตียงนอนไม่มี อาศัยอยู่บ้านเช่าในชุมชนมา 10 กว่าปี โดยเนตรดาว นภาพรรณเคยเปิดใจว่า เมื่อปี 2560 ตนไม่สบาย จึงต้องทำให้ตัดขาซ้ายทิ้ง แล้วหลังจากที่ตนเดินไม่ได้ไม่สามารถทำงานได้แล้ว ธุรกิจร้านอาหารของตนก็ถูกหุ้นส่วนโกงเงินไปจนหมด บ้านก็ถูกธนาคารยึด ส่วนลูกสาวก็ไม่มาดูแลเลย ให้ตนเดือนละ 4,000 บาท แต่ค่าเช่าก็ 3,000 กว่าบาทแล้ว ทำให้เหลือเงินกินน้อย พอขอเพิ่มลูกสาวก็บอกว่าเป็นภาระ ตนก็รู้สึกเสียใจมาก และตอนนี้เงินก็ไม่ค่อยมีแล้ว เพราะว่าลูกสาวตนเองนั้นหนีไปต่างประเทศ แล้วหนีไปโดยที่ไม่บอกและไม่ยอมทิ้งเงินไว้ให้เลย ปล่อยให้เราใช้ชีวิตด้วยตัวคนเดียว จนเมื่อต้นปี 2565 มีกระแสของเนตรดาวกลับมา โดยมีรายงานข่าวว่าไม่มีเงินจ่ายค่าเช่าห้อง เนื่องจากนำเงินไปรักษาตัวจนหมด ซึ่งทางทีมข่าวได้ติดต่อไปยังหนุ่มไทด์เพื่อสอบถามถึงเรื่องดังกล่าว ซึ่งเจ้าตัวได้เผยว่าไม่ได้ไปเจอกันเลย หลังจากที่เคยให้เงินช่วยไปส่วนหนึ่ง 20,000 หรือ 30,000 จำไม่ได้ ที่บินเอาเงินไปช่วย และเขาก็ไม่ได้ส่งข่าวอะไรเลย ก็ไม่รู้ว่าหลังจากที่เจอเราแล้วเขาเป็นยังไง ขอให้บอกเราช่วยได้เลย ไม่ต้องอะไรมากมาย